วันนี้แม่ลิเดินทางอีกแล้วจ้า สะพานเสร็จแล้วเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วตัวนี้อุ้ยสวยงามเลยถนนกว้าง ถนนกว้างถนนใหญ่แม่ลิพามาชมบรรยากาศ ถนนหนทางเฮ็ดเสร็จแล้ว บ่ติดแล้วพี่น้อง รถก็หลายกำลังแล่นขวักไขว่เลย ถนนกุมภวาปี เสร็จแล้วเด้อจากก่อสร้าง เดินทางสะดวก ถนนกว้าง มีเกาะกลางพร้อมบัดนี้ ผู้สิหลบรถข้ามถนนก็ไปง่ายมาง่าย พามาชมบรรยากาศ แต่ละเดือนต้องเดินทางพี่น้อง เดินทาง ก็บ่ไปไกลดอก จากบ้านมากุมภวาปีนี่ละ ทางผ่านทางไปทางมา แม่ลีไปไกลบ่ได้ ไม่มีโอกาสได้ไปไกลๆหรอกโอ้ยรถก็หลาย บรรยากาศดีดี เอาเพิ่นเลี้ยงเป็ดยังมีเลี้ยงอยู่ตัวนี้เป็ด ยังมีเลี้ยงเป็ดอยู่ทุ่งอยู่บ่มีขายไข่เป็ดข้างทางไหม สดๆเด้ไข่เป็ดข้างทางเนี่ย รถสองแถว เอาบัดนี้คือจัง เอ่อรถสองแถวกำลังมาอุ้ยรถคันนี้สวยสีแดง หัวขาวขนนี่หยังน้อ คนนะรถคนไปทำงานกำลังกวักไขว่เลย สองแถวคือแล่นนำก้นกันดีแท้คันสีแดงๆส้มๆนี่รถ รถสองแถวบ้านเมลีเด้อกุมภาวาอุดร ใครจะไปอุดรก็ขี่รถสองแถวสีส้ม จะมากุมภาวาก็ขี่รถสีส้ม ถ้าบ่มีรถมากก็มาสองแถวแหละพี่น้อง แต่ขี่ก็ขี่แต่สองแถวนั่นล่ะ สิไปสิมาแต่ละเทีย แต่ป้าดรถกำลังหลาย พาเบิ่งบรรยากาศถนนหนทาง ว้าวรถคันนี้คือสวยแท้ ขนอีหยังน้อตู้ใหญ่ๆนี่เนาะ อันนี้ก็รถขนของผ้าคลุมพุ่นน่ะมีแต่รถใหญ่ ขนของ ขนของส่งของ ทั้งรถน้ำมันทั้งรถแก๊ส สัญจรไปมาถนนหนทาง ถ้าอยู่ขากลับถนนโล่ง บ่ได้ติด พาชมบรรยากาศ กำลังเดินทาง จากกุมภาวาปี จะเดินทางไปบ้านมาธุระจ้า มื้อนี้ออกบ้านตะเช้าพี่น้องได้กลับตะเช้าอยู่ดอก คันมาช่วงบ่ายกับผัด ทั้งฮ้อนแดด ทั้งฟ้าว รถกำลังมุ่งหน้ามา หลายคัก แม่ลิก็บ่มีหยังคันมานำทางก็มีแต่ถนนหนทางกับรถนี่ล่ะให้เบิ่ง คันไปทุ่งนาก็มีแต่ทุ่งนาป่าเขาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง คลิปของคนบ้านๆ เฮ็ดงานส่งไปเนาะพี่น้อง ทำงานส่งไป สู่สายตา รับชมให้แหน่เด้อพี่น้อง คลิปคนบ้านๆ ว้าว มาถึงเมืองเขาเรียกเมืองอะไรเมืองเมืองเมืองเก่าใช่ไหมเออนี่กุมภาวานี่กุมภาวานี่เมืองเก่านี่
พันดอน
บ้านพันดอนนี่บางเมืองเก่าแล้ว อันที่กุมภาวาปีเป็นอำอยู่อำเภอนั่นมีโรงพยาบาลนั่นเป็นเมืองใหม่เพิ่นเอิ้น อันนี้เพิ่นเอิ้นกุมภาวาเมืองเก่า ถึงแล้วจะลงทำธุระก่อนนะคะบ๊ายบาย หาที่จอดรถขอบคุณนะคะ
หายาวันนี้เด้อ หา
หืม
หาอยู่